ครับก็อยู่กับผมครับพี่ตี๋ ชาแนล วันนี้ก็ เก็บรายละเอียดวันสุดท้ายครับ รื้อนั่งร้าน นั่งร้านไม้ยูคา รื้อลงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมที่เก็บงานเมื่อวาน เก็บแล้ว จะย้อนแสงนิดนึงครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้รื้อครับ หรือรอรื้อฝั่งนู้นเสร็จ นี่ครับก็เสร็จนะครับ เหลือแต่ส่งงาน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ไปโน่เต็ม โอนไปเลย
นี่ครับก็ รื้อลงเรื่อยๆครับ
ไป มาที่ข้างตัวเย็น
ถือไม้ ถือ มือทั้งสอง ใช้มือสองมือตีตะปูครับ
ยังไม่ลงเลย
ยังไม่ออกเลย เหี่ยแล้วเหี่ยแล้ว แล้ว เนี่ย สลาเห็นบนนี่นะสลาใหญ่นะ
ตามีโดนแกล้งครับ
น่าเขากล่องมาตัวนั้นนะกล่องหนักกล่อง
นี่ครับ นี่คนแกล้ง
แก่นี่ผมเห็นว่าเครื่องกรองสี่กล่องห้ากล่อง เครื่องกรอง
โซเล่ยังกันเนาะ
อย่าไปเลย แข็งจับช่วยกัน ระวังระวังหน่อย
ก็ ร่วมด้วยช่วยกันครับ 3 คนครับข้างบน ข้างล่างก็2 คน
ค่อยๆค่อยๆรถสีจะพัง เออยันวันคืออย่างนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆแล้วก็จังหักเลย เดี๋ยวก็จังนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องพี่ตี๋ ชาแนลนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ